รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เสนอเส้นทางรถไฟใหม่ จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวไปสิงคโปร์โดยไม่เสียเวลาผ่านประเทศไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง จากกรณีที่ผู้ใช้ Facebook ลิอุดง สุนดาลา ที่มีการระบุตำแหน่งว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้มีการโพสต์ข้อความที่มีหัวข้อการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล เสนอเส้นทางรถไฟใหม่ จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวไปสิงคโปร์โดยไม่เสียเวลาผ่านประเทศไทย โดยมีรายละเอียดของเนื้อหาดังนี้ 1. มีความเป็นไปได้สูงด้วยหลายเหตุผล คือ 1. การสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าจีนลาวได้สำเร็จแล้ว ด้วยคุณภาพและประสิทธิผลสูง สามารถเชื่อมต่อสู่ระบบเครือข่าย One Belt One Road ไปสู่ยุโรปผ่านรัสเซีย 2. ประสบการณ์อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรและบทเรียนจากนครคุนหมิงประเทศจีน ถึงนครหลวงเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้มีความพร้อมสูงสุดที่จะสร้างจากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงพนมเปญเมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชา สามารถเสนอราคาก่อสร้างลดลงครึ่งหนึ่ง 50% จากราคาก่อสร้างในภาคเหนือ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์และสร้างทางยกระดับ 3. การก่อสร้างจากนครหลวงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชา ได้มีการศึกษาความเป็นไปได้ด้านเทคนิค วิชาการ เพื่อสร้างสะพานข้ามทะเลเชื่อมไปถึงประเทศมาเลเซีย และ 4. การสร้างรถไฟความเร็วสูงภายในประเทศมาเลเซียได้สร้างสำเร็จและเปิดให้บริการแล้ว ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา วงเว็บโครงการความร่วมมือและลงทุน One Belt One Road จีนมาเลเซีย 2. สังคมออนไลน์ในจีนได้มีการออกข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟจีนสิงคโปร์ โดยไม่ผ่านประเทศไทย ซึ่งเส้นทางที่จะสร้างใหม่นี้จะสั้นกว่า ทำง่ายกว่า ผ่านหลายประเทศกว่า เชื่อถือไว้ใจกันได้มากกว่า ซึ่งก็คือผ่านลงทางภาคใต้ของลาวเข้าประเทศกัมพูชา วงเล็บผ่านนครหลวงพนมเปญออกไปภาคใต้ของเวียดนาม ข้ามทะเลที่แหลมกาเมา สร้างสะพานข้ามปากอ่าวไทยไปขึ้นฝั่งที่รัฐกลันตันของมาเลเซีย ทะลุถึงช่องแคบแล้วข้ามไปถึงสิงคโปร์ หลังจากที่แอดมินได้เห็นบทความของท่านรัฐมนตรีท่านนี้แล้ว ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าแอดมินอึ้งไปพักหนึ่ง พยายามคิดหาเหตุและผลว่า คนระดับรัฐมนตรีถึงแม้ว่าโดยตำแหน่งจะระบุว่าเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี แต่ศักดิ์ศรีไม่ด้อยไปกว่ากันเท่าไรหรอก ทำไมท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้ถึงออกมาโพสต์เช่นนี้ ที่อ้างว่าศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล ท่านศึกษายังไง ท่านได้ข้อมูลมาจากไหน ที่แอดมินพยายามคิดและวิเคราะห์ก็คือ ไม่รู้ว่าท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้ไปรับงานจากใครมาโพสต์หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่แอดมินสงสัย เพราะแอดมินเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าท่านลิอุดงสุนดาลา ซึ่งเป็นถึงระดับด็อกเตอร์จบสาขาวิชาชีวเคมีจากต่างประเทศ น่าจะศึกษาและวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของโครงการที่กล่าวอ้างได้ดีกว่านี้ เพราะอาจจะมีการพยายามแสดงให้เห็นว่ามีทางเลือกอื่นๆนะ ถ้าประเทศไทยไม่รีบตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ แต่ถ้าเป็นความคิดของท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายและผิดหวังในตัวท่านแทนคนลาวจริง ๆ หรือถ้าจะอ้างว่าดูมาจากสื่อสังคมออนไลน์ในจีน แล้วก็เอามาโพสต์ แอดมินก็ต้องบอกว่าผิดหวังอีกเช่นกัน ที่ผ่านมาจีนพยายามอย่างมากที่จะให้ไทยเข้าร่วมโปรเจกต์รถไฟความเร็วสูงของทางจีน แต่ไทยไม่เล่นด้วย เพราะก่อนที่ไทยจะทำอะไรต้องศึกษาถึงความคุ้มค่า ว่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไทยจริงหรือไม่ หรือถ้าจะทำก็จะเป็นประเทศไทยเองลงทุนเอง ไม่ต้องกู้เงินจีนมาทำอย่างโครงการรถไฟความเร็วปานกลางที่ไทยกำลังทำอยู่ ถ้าไทยจะทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกับประเทศอื่นๆ ก็ต้องมาดูกันว่าคุ้มค่าจริงๆกับประเทศไทย ไม่ใช่กลายเป็นประเทศทางผ่านแต่ผลประโยชน์หลักๆไปอยู่ในมือคนอื่น เราจะทำไปเพื่ออะไร เหมือนที่ลาวเป็นอยู่ทุกวันนี้ คนที่มีสติปัญญาก็จะมองออกว่าใครที่ได้ผลประโยชน์มากกว่ากัน แถมลาวต้องเป็นหนี้จีนจนระบบเศรษฐกิจลาวจะไปไม่รอดอยู่แล้ว เจตนาของรถไฟสายนี้ทางจีนต้องการที่จะเชื่อมกับไทยแต่แรกอยู่แล้ว เพราะต้องการผ่านไทยไปเพื่อจะเชื่อมไปยังมาเลเซียอีกที แต่ทางไทยเรายังไม่ทำเพราะคงต้องศึกษากันอีกเยอะ จึงมีความพยายามกดดันทางไทยหรือเปล่าว่าหากไม่รีบตัดสินใจทำฉันจะไปทางอื่นแล้วนะ ทีนี้เราลองมาดูเนื้อหาที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้โพสต์กัน แล้วบอกว่ามีความเป็นไปได้สูง จากข้อมูลที่ว่าประสบการณ์อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรที่เคยทำมาแล้วระหว่างจีนและลาว ก็ต้องถามว่าลาวมีประสบการณ์จริงเหรอ ไม่ใช่บริษัทและวิศวกรชาวจีนหรือที่ลงมือทำ คนลาวก็มีเพียงผู้ใช้แรงงานในงานที่เรียกเสียว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลย ทางจีนได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรให้ลาวบ้าง ที่บอกว่าสามารถเสนอราคาก่อสร้างลดลงครึ่งหนึ่ง 50% จากราคาก่อสร้างในภาคเหนือ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์และสร้างทางยกระดับ เส้นระหว่างนครหลวงเวียงจันทร์สู่นครหลวงพนมเปญอาจจะใช่เพราะมันไม่ไกลมาก แต่ท่านลืมคิดถึงตอนที่ต้องสร้างทางยกระดับในทะเลเป็นร้อยๆกิโลเมตรไหม ว่าค่าใช้จ่ายจะแพงกว่าบนบกกี่เท่า เทคนิคประสบการณ์อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้บนบกจะใช้ได้จริงในทะเลไหม ที่อ้างว่าศึกษาความเป็นไปได้ด้านเทคนิค และวิชาการนี่จริงเหรอ ประเด็นต่อมาที่บอกว่าการสร้างรถไฟความเร็วสูงภายในประเทศมาเลเซียได้สร้างสำเร็จ และเปิดให้บริการแล้วในเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ท่านไปเอาข้อมูลมาจากไหน เท่าที่ทราบมีแต่ของอินโดนีเซียที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคม 2566 อีกประเด็นคือที่อ้างว่าสร้างทางรถไฟจีนสิงคโปร์โดยไม่ผ่านประเทศไทย ซึ่งเส้นทางที่จะสร้างใหม่นี้จะสั้นกว่าทำง่ายกว่าผ่านหลายประเทศกว่าเชื่อถือไว้ใจกันได้มากกว่า ตรงส่วนอื่นแอดมินไม่ติดใจเลยครับ แต่ที่แอดมินติดใจคือเชื่อถือไว้ใจกันได้มากกว่า คืออะไรครับใครคือที่เชื่อถือไว้ใจกันได้มากกว่า แล้วใครที่เชื่อถือไว้ใจกันไม่ได้ ที่ผ่านมาโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างจีน และลาวคุณยังไม่ตระหนักอีกหรือ จะยอมทำจากลาวไปกัมพูชาอีก คิดว่าจีนจะทำให้ฟรีหรือไง แล้วช่วงในทะเลระหว่างเวียดนามถึงมาเลเซียใครจะลงทุน ขนาดโครงการระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ยังต้องหยุดโครงการไปก่อนหน้าเลย อย่าบอกอีกนะว่าจีนเป็นคนลงทุนให้ฟรีๆ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีควรศึกษาจริงๆก่อนโพสต์ว่า ความสัมพันธ์บริเวณนั้นเป็นอย่างไร เวียดนามกับกัมพูชา เวียดนามกับจีน เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขนาดไหน สมมติว่าเรื่องความสัมพันธ์และความมั่นคงไม่มีปัญหา มันคุ้มค่าต่อการลงทุนจริงเหรอ เอาสิครับแอดมินยุให้ทำเลย พอพวกท่านทำเสร็จแล้วทางไทยทำโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทย เชื่อมจากเหนือลงใต้บ้างคิดว่าจะมีคนไปใช้บริการสายทางทะเลของพวกท่านไหม แต่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีไม่ต้องกังวลประเด็นนี้ก็ได้นะ เพราะทางไทยต้องศึกษาข้อมูลอีกเยอะว่าคุ้มค่าและมีความจำเป็นแค่ไหน เพราะทางไทยไม่ได้แค่อยากมี แต่มันต้องจำเป็นจริงๆ ถึงจะลงทุนทำ อย่างกรณีโครงการรถไฟความเร็วปานกลางสายกรุงเทพไปโคราช มันมีเหตุผลที่ควรทำ เพราะจะได้ขนผู้โดยสารไปกระจายที่โคราชได้ โดยที่ไม่ต้องมาแออัดกันล้นถนนตั้งแต่กรุงเทพ เพราะเวลาในช่วงเทศกาลเส้นทางสายนี้จะมีการจราจรที่ติดขัดมาก ทีนี้เราลองมาฟังทัศนคติชาวลาวที่ได้มาตอบคอมเมนต์ในเพจของท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้กันดูบ้างครับ ความคิดเห็นชาวลาวท่านแรกได้กล่าวว่า ถ้าทำได้ก็ถือว่าดีกับประเทศลาว เราไม่มีทางออกทะเลขอให้อนาคตเจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา ชื่นชมโครงการนี้ ถ้าสร้างคงได้เที่ยว4ประเทศที่ดีที่สุดในทริปเดียว ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา อย่าพูดดังเกินไป พวกมันอาศัยอยู่ใกล้บ้านเรา มันจะได้ยิน ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา สาธุสาธุสาธุ ขอให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา นี่เป็นอีกความฝันที่จะเป็นจริงอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะความสัมพันธ์และความไว้วางใจ ซึ่งกันและกันในความร่วมมือทางธุรกิจ ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา สุดยอด ข่าวนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อมา ประเทศไทยเป็นอาณานิคมของอเมริกามาเป็นเวลานานแล้ว จะให้ประเทศไทยหลุดออกจากอเมริกาเป็นเรื่องยาก เพราะประเทศไทยถูกอเมริกาล้างสมอง และกดดันให้ประเทศไทยยอมจำนนแทบเท้าของอเมริกา ดังนั้นการสร้างทางรถไฟข้ามทะเล อเมริกาจะสั่งไทยไปลอบทำลายมัน เช่นเดียวกับท่อส่งก๊าซและสะพานไครเมียของรัสเซีย จริงๆ ความคิดเห็นนี้จะเรียกไทยด้วยคำหยาบสักหน่อย แต่แอดมินไม่ได้อ่านตรงๆนะครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่แอดมินได้คัดมาบางส่วน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเช่นไรสามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับ แอดมินจะวางลิงก์ต้นทางไว้ด้านล่างนะครับ แต่แอดมินอยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าไปชมอย่างเดียวพอนะครับ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นใดๆหรอกครับ เป็นความคิดเห็นของเขาที่เขาคิดแบบนั้นก็ปล่อยพวกเขาไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วย ฝากแชร์ลิงก์ในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสมจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ